สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกครั้งแล้วนะคะฟอร์ดรัชดาค่ะ โดยทีมงานฟอร์ดสุดซอยนะคะ ที่ออโต้แกลเลอรี่ค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตมารีวิวนะคะ รถในตำนานเลยนะคะ คันนี้คือเรียกว่า เป็นรถที่แบบว่าฮิตนะคะ แล้วก็แต่ว่ารอนานมากๆเลยนะคะ บางท่านเนี่ยรอแบบว่าเกิน 3 เดือน 6 เดือนขึ้นไปนะคะ แต่ว่าแนนได้มานี่คือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จะบอกว่าเป็นตัวแคปนะคะ เครื่องยนต์ 2.2 นะคะ แล้วก็จะเป็นตัว XLT 4 wheel นะคะ เป็น 4x4 อันนี้คือจะเป็น 4x4 แท้เลยนะคะ ซึ่งลูกค้าบางท่านนะคะ ก็คือจะรอนานมากๆเลยนะคะ แล้วก็หารถลำบากมากๆเลยนะคะ คันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้มานะคะ แล้วก็เป็นโฉม 2021 แล้วนะคะ เป็นรถใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็กระจังนะคะ ปกติกระจังโฉม 2021 เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นกระจังตัวใหม่นะคะ แต่แนนก็จะเปลี่ยนซ้ำไปอีกนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นชุด S150 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเจ้า Cab 4 Wheel นะคะ ที่บอกว่าเป็นรถในตำนานเนี่ยแล้วก็หายากมากๆเนี่ยจุดเด่นนะคะมันคืออะไรนะคะ แล้วก็การตกแต่งสไตล์แบบนี้นะคะ เรา แต่งให้ลูกค้าฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีตกแต่งอะไรบ้างนะคะ แล้วก็การใช้งานของเจ้า 4 Wheel นะคะ เป็นแบบไหนค่ะ อันดับแรกเลยนะคะคันนี้นะคะจะเป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นโฉม 2021 นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ 4x4 นะคะ เป็น 4 wheel นะคะ แล้วก็การตกแต่งนะคะจะเป็นชุด F150 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสกู๊ปทรงแรดนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะกันชนด้านหน้านะคะ ก็เปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกของเจ้าตัว 4 wheel นะคะ มีให้อยู่แล้วนะคะ กระจกนะคะทางด้านเป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ ก็จะเป็นอัตโนมัตินะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นอัตโนมัติด้วยนะคะ แต่ไฟหน้านั้นก็จะเปลี่ยนให้เป็นไฟแบบทรงมัดแตงแบบนี้นะคะ ซึ่งจะมีไฟ3ขีดแล้วก็มีไฟ daylight ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เป็นแบบว่าชุดแต่งออฟโรดจัดเต็มไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ตกแต่งอะไรให้บ้างนะคะ ต่อมานะคะ ด้านข้างก็จะมีเป็น แม็กนะคะ จะเป็นแม็ก Oasis นะคะ ซึ่งจะเป็นลาย Marvel นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นลายใหม่ล่าสุดนะคะแล้วก็จะมีขีบเงินด้วยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ แม็กก็จะเป็นลายขีบเงินแบบนี้นะคะ ยางก็จะเป็นยางฮันคุกนะคะ ซีรีส์จะอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ คันนี้เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุด F150 ปกตินะคะ แล้วก็ที่ไฮไลท์นะคะด้านในอันนี้ก็จะแต่งเป็นชุดสไตล์ออฟโรดปกตินะคะ ก็จะมีลายกราฟิกนะคะ เบ้ารองมือนะคะ กันสาดติดให้ 4 ชิ้นนะคะ แล้วก็ราวหลังคานะคะ ชุดครอบตรงนี้นะคะ ก็ใส่ให้ด้วยนะคะ ปกติ XLT เนี่ยจะเป็นโครเมียมนะคะ อันนี้ก็ใส่เป็นดำด้านให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะ ลักษณะการใช้งานนะคะของเจ้า 4 wheel คันนี้นะคะ ลักษณะการใช้งานนะคะ 4 wheel นะคะ จะเป็นแบบ 4 wheel แบบ ไม่ใช่ full time นะคะ ซึ่งเราสามารถปรับโหมดได้นะคะ ด้านในนะคะ เราสามารถปรับโหมดได้นะคะ ตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตัวโหมดนะคะจะอยู่ทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวแนนชี้ให้ดูนะคะ ทางด้านนี้นะคะ ปุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตัวโหมดตัวนี้นะคะ สมมติว่าถ้าเราขับ ปรับไปที่ 2H นะคะ หรือว่าเป็น 2 high 2 high นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการขับเคลื่อน 2 ล้อปกตินะคะ แต่ถ้าเราปรับโหมดเป็น 4 high นะคะ เราสามารถปรับได้เลยนะคะ เราจะใช้ในกรณีที่ ฝนตกถนนลื่นนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถถ้าเราขับอยู่นะคะ ด้วยความเร็ว สัก60 หรือ 100เนี่ยเราก็สามารถปรับเป็น 4 high ได้เลยนะคะ ไม่ต้องหยุดรถนะคะ แต่ถ้าเป็น 4 low นะคะ 4L นะคะ 4 low เนี่ยเราต้องหยุดรถนะคะ ใช้ในกรณีที่ รถติดหล่มนะคะ หรือว่า เราแบบขึ้นแบบเขาเรียกว่าอะไรคะทางที่แบบว่า สมบุกสมบันนะคะแล้วก็คือเราต้องจอดรถเท่านั้นนะคะ ถึงจะเปลี่ยนเป็น 4L นะคะ หรือว่า 4 low ได้นะคะ อันนี้คือจะเป็นโหมดที่แบบว่ามากับตัว 4 wheel นะคะ คันนี้ต้องบอกว่าหายากมากๆนะคะ แล้วก็แต่พอหาได้แล้วเนี่ยรับรองว่าลูกค้าที่ได้ไปนะคะ ก็จะ ใช้งานได้แบบว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบดีมากๆด้วยนะคะ คันนี้ก็คือจะเป็น Cab 4 Wheel นะคะ XLT นะคะ 4x4 ค่ะ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ หน้าจอของคันนี้นะคะ จะเป็นหน้าจอ capacitive นะคะของ Ford แท้เลยนะคะ ซึ่งจะมี ระบบโทรออกฉุกเฉินนะคะ ไปที่ศูนย์นเรนทรให้เราด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นแบบพวงมาลัยแบบหุ้มหนังด้วยนะคะ ก็จะมีปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็จะมี Cruise Control นะคะ แล้วก็ LIM ด้วยนะคะ ระบบสั่งงานนะคะ ก็จะเป็นสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรื่องของระบบตรงนี้เดี๋ยวอธิบายอีกทีนึงเนาะ ส่วน ตรงนี้นะคะ กระจกมองหลังนะคะ จะเป็นแบบตัดแสงสะท้อนนะคะ แล้วก็มีไฟส่องกระบะหลังนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็เรื่องของไฟ dimming นะคะ หมดเลยนะคะ กระจกมองข้างก็พับเก็บด้วยไฟฟ้าแล้วนะคะ กระจกมองข้างพับเก็บด้วยไฟฟ้า ปรับไฟฟ้านะคะ กระจกประตูก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวที่เป็นเบาะแคปนะคะนั่นก็ทำเป็นหนังให้นะคะ แล้วก็มีพนักพิงให้ด้วยนะคะ คันนี้คือต้องบอกว่า ต้องรีวิวเลยค่ะ เพราะว่าเป็น 4x4 ที่หายากมากๆนะคะ แล้วก็รอนานมากๆนะคะ ที่ได้มานี่คือแบบว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นโฉมใหม่แล้วนะคะ โฉม 2021 นะคะ แล้วก็การขับเคลื่อนคันนี้นะคะ ขับ 4 ล้อนะคะ 4 wheel ตัวนี้นะคะ เป็นของแท้นะคะ แล้วก็เป็น 4 wheel จริงๆนะคะ เป็น 4 wheel จริงๆนะคะ แล้วก็ ส่วนเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งที่เป็นแนวออฟโรดนะคะ เราก็ใส่ให้เหมือนเดิมนะคะ มี roll bar เหล็กนะคะ Outlander นะคะ แล้วก็ กันชนเหล็กนะคะ ก็จะมีให้นะคะ เป็นแบบลากจูงแบบนี้นะคะ ซึ่ง โฟวิลนะคะโฟวิลแท้แบบนี้เนี่ยรอนานนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งกับแนนได้นะคะ แนนสามารถหารถให้ได้นะคะ แล้วก็ได้เร็วนะคะ แล้วก็เป็นรถรุ่นใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้าจะชอบแบบถามว่า รถของเราจะได้เป็นโฉมใหม่หรือโฉมเก่านะคะ ของแนนจะมีแต่โฉมใหม่เท่านั้นนะคะ ตอนนี้คือแนนมีติดค้างสต็อกอยู่อีกหนึ่งคันนะคะ ที่เป็นโฟวิลแต่ว่าเป็น4ประตูนะคะกำลังหาให้ลูกค้าอยู่นะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่า แต่โชว์รูมนะคะก็สามารถหาให้ได้เร็วนะคะ แล้วก็เป็นโฉมใหม่ด้วยนะคะ อันนี้คือแบบว่า ต้องลองใช้นะคะ คือดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับ 4 wheel คันนี้นะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็โทรมาสั่งจองกับแนนได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แนนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แนนจะลงนะคะ แล้วก็การส่งมอบรถนะคะ ในแต่ละจังหวัดที่แนนจะลงค่ะสำหรับคลิปนี้แนนลาไปก่อนนะคะสำหรับเจ้า 4 wheel นะคะ Cab XLT นะคะ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ ลาไปก่อนค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย 4 wheel ค่ะ